สวัสดีค่ะ อุ๋ยและภาษาฉลาดยิงค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้นะคะเมื่อปลายปี 58อะค่ะ อุ๋ยป่วยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกลามมาที่ต่อมน้ำเหลืองแพร่กระจาย แต่สุดท้ายแล้วคุณหมอรักษาอุ๋ย 7 เดือน คีโมไป 10 ครั้ง ฉายแสง 33 ครั้ง อุ๋ยรอดค่ะ อุ๋ยหาย คุณหมอจับมือปาฏิหาริย์มีจริง อุ๋ยรอดมา 3 ปีค่ะ แต่อยู่ๆวันหนึ่งตัวเองอะค่ะค่าเลือดแบบว่าแปรปรวน แล้วตัวเองก็เหมือนล้ม ล้มวูบลงบ่อยๆ พักนั้นจะลูกวูบบ่อยๆ คุณหมอเลยต้องตรวจเลือดใหม่ทั้งตัว แล้วก็หาจุดตรงนั้นมันมาจาก อุ๋ยก็เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายด้วยค่ะ รู้แล้วว่ามะเร็งตับยังไงก็ต้องตายค่ะ ไม่รอด วันนั้นคิดว่าจะไม่รักษาอะไรเลย แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ค่ะ ชีวิตเราถ้ามันมีขอนไม้สักขอนหนึ่งให้เราเกาะก่อนตายอะค่ะ คุณหมอตอบปุ๋ยบอกว่า ตอบน้ำเหลืองเต็มท้องขนาดนี้คุณยังกล้าถามอีกเหรอว่าคุณจะรอดไหม อุ๋ยบอกตามตรงอุ๋ยปล่อยโฮเลย ตอนนั้นท้องใหญ่เหมือนคนท้อง9 เดือนนะคะ ไม่กล้าเดินออกจากบ้านก่อนนะคะ ไม่กล้าเดินออกจากบ้านเพราะมีแต่คนรู้เป็นมะเร็ง แต่ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นมะเร็งตับ อาการของมะเร็งตับ ตาเหลืองท้องโตตัวเหลือง แต่อุ๋ยทาน Pollitin ไปได้แค่แป๊บเดียว ก็คือว่าท้องอุ๋ยยุบภายใน 2 อาทิตย์นะคะ แล้วเสร็จแล้วพอทีนี้อุ๋ยก็ทานต่อมาเรื่อยๆ จน 1 เดือนมั้งคะ คุณหมอตรวจค่าเลือด จากค่าเลือดสูงปี๊ด ค่าไตสูงปี๊ด กำลังจะต้องฟอกไตอะค่ะ ปรากฏว่าอุ๋ยไม่ต้องฟอกไต ค่ะ อุ๋ยก็ไม่ต้องฟอกไตนะคะ แล้วอุ๋ยก็ ค่าตับลดลงจนคุณหมอตกใจ นะคะ คุณหมอมองหน้ากับจอคอมพิวเตอร์ ทำหน้างงๆ แล้วเหมือนพูดคนเดียวนะคะ เหมือนเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ชี้ให้อุ๋ยดูว่า คุณมีหวังนะเนี่ย นั่นแหละค่ะ ทำให้อุ๋ยงงคุณหมอคนที่บอกอุ๋ยว่าคุณยังจะหวังอีกเหรอ คนเดียวกันค่ะ ขอบคุณ Pollitin ค่ะ จริงๆค่ะ อุ๋ยต้องขอบคุณ Pollitin จริงๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ธนพรเข็มทองค่ะ ก็ตอนนี้อายุ 50 แล้วก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี 59 ค่ะ เป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวม ขายของไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเสียบลูกชิ้นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย คือต้องนอนอย่างเดียว เพราะว่าขามันทำอะไรไม่ได้ เราต้องใช้ลากไปลากไป เราถึงจะไปเสียบลูกชิ้นเพื่อทำกับข้าวขาย มันทรมานมาก เวลาขับถ่ายขอโทษนะคะ ต้องใช้มือแงะ ไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะ หมอโรงพยาบาลคลองหลวงบอกว่าคุณตรวจก็ไม่พบอะไร แต่มีก้อนเนื้อตรงข้างนมต่างด้านซ้าย 3 ก้อน และตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุม โรงพยาบาลปทุมก็บอกว่า เดี๋ยววันนี้คงตรวจไม่ทันคนเยอะก็ให้เรากลับก่อนเขาบอกว่าเราอะท้องเสียปวดหลังและเดี๋ยวพบกับหมอที่โดยตรงของหมอเลยที่จะรักษาโรคโดนนี้พอมาอีกวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้วเราปวดมากเราไปก่อนที่หมอจะนัดก็เลยบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้วหนูขอ ตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะเพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัวหนูเลยบอกเขาอย่างนี้เขาเลยบอกว่าอะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับงั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จพอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกันเขาบอกอย่างนี้เราไปฟังผลเสร็จเขาบอกว่าคุณเป็นมะเร็งตับ ระยะ3ลุกลามเข้า4สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงแล้วหนูจะทำยังไงดีเขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลอง16คุณต้องไปคีโมฉายแสงคิดขึ้นเลยค่ะเอาโต๊ะวางเกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอนไม่อยู่ดีฝ่าคิดอย่างนี้ในใจเลยขึ้นโต๊ะเลยค่ะนึกถึงทันทีพอขึ้นลูกชายอายุ23ปีลูกชายจะอยู่กับใครลูกชายจะกินยังไงและตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริม Pollitin ดูไหมรักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอคือหมอจะบอกว่าให้ทำอะไรเราก็จะทำตามไปกับหมอควบคู่กันเลยทานอาหารเสริมตัวนี้ระบบขับถ่ายเราก็เริ่มจะถ่ายได้แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลงแล้วก็ จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้นแล้วก็ท้องยุบลงยุบลงมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ6 เดือนที่หมอนัดไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้นตับข้างในก็ดีขึ้นตอนนี้ชีวิตดีมากค่ะระบบขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายแบบเดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบดีหมดเลยค่ะร่างกายตอนนี้ไม่มีอะไรที่ว่าแย่แล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางกัญญารัตน์มลงรัตน์ค่ะ อายุ 48 ปีค่ะ พี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะ 3 ค่ะ หมอก็นัดให้มาผ่าวันที่ 9 มกราคม 59 ค่ะ แล้วก็คือทำการรักษาคีโมฉายแสง แล้วก็มาต่อฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรีอีก 30 แสง จบแสงวันที่ 26 กันยา 59 ค่ะ แล้วก็หมอก็นัดตรวจทุก 3 เดือน 3 เดือนแรกก็ไม่เจออะไร แล้วก็มา 6 เดือน 6 เดือนไม่เจอ มาปีหนึ่งไม่เจอ มาเจอปีที่ 2 ค่ะ หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลือง แล้วก็ลำไส้กระดูก แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็ 12 โรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะ พี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าลูกก็ยังเล็ก ตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ ป.6 คนโตก็จะขึ้นม.4 ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่ก็ตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงตอนนั้นพี่ทำงานเป็น QA ก็ไปลางาน โรงงานไม่ให้พี่ลา บอกว่าให้ลาออกเลยพี่ก็ตัดสินใจลาออก แล้วเราก็มาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่2 เดือนนะเพราะว่ามะเร็งมันลามไปหลายจุดแล้วพี่หมดทุกอย่างมอไซค์5 คันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทอง10 บาทหรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสน2 แสนทีนี้พี่ก็เลยบอกหมอว่าขอปรึกษาลูกชายก่อนพี่กิน Pollitin ทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็น12โรคก็ดีขึ้นทุกอย่างก็ขอขอบคุณค่ะ